สิ้น นักแสดงอาวุโสชื่อดัง ต้อ ไกรสีห์ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อนักแสดงอาวุโส ต้อ ไกรสีห์ จากไปในวัย 78 ปี หลังเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ และได้นำส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU ประมาณ 5 ชั่วโมง โดยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ดาราและอาสาสมัครชื่อดังโพสต์แจ้งข่าวว่าขอแสดงความเสียใจกับคุณตาต้อด้วยนะครับ ดาราอาวุโสเกิดเหตุไม่คาดคิด ตาต้อลื่นล้มในห้องน้ำ น่าจะเป็นตอนเช้าของวันที่ 2 สิงหาคม เพราะทุกเช้าตาต้อจะออกมาทานข้าวด้วยกันกับผู้สูงอายุในบ้าน แต่วันนี้ตาต้อไม่ได้ลงมาทานข้าว ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปเรียกแต่ไม่มีคำตอบจากในห้อง จึงได้ให้เจ้าหน้าที่อีกคนนึงไปด้านหลังของห้อง พบว่าตาต้อมีเสียงร้องครางเบาๆอยู่ในห้องน้ำ เจ้าหน้าที่จึงปีนเข้าไปเอาตาต้อออกมาพักที่ห้องโถงใหญ่แล้วจัดอาหารให้ตาต้อรับประทาน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วตาต้อก็ร้องด้วยความเจ็บปวด จึงนำส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU จากนั้นประมาณ 5 ชั่วโมงตาต้อก็จากไปอย่างสงบ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ พรุ่งนี้มีรดน้ำผู้วายชน 16 นาฬิกาที่วัดห้าลำโพง ศาลา 1 ผมรับเป็นเจ้าภาพทุกคืนครับ จึงขอเรียนเชิญด้วยความเคารพผู้ที่เคยร่วมงานผู้ที่เคยรู้จัก คุ้นเคยกับตาต้อมาณที่นี้ครับ สวด 3 4 5 สิงหาคม ฌาปนกิจอังคารที่ 6 สิงหาคม ส่วนเรื่องเวลาเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งครับ สวดอภิธรรม 18:30 น.ทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ